เนาะ
อืม
ยี่ห้ออะไร
ซัมซุง A52 Plus โอ้ ภาพสวยมาก
ยายจะไปเอามา
อันนี้ oppo ไม่ได้ถ่ายด้วยแม่เมื่อกี้นะ
เดี๋ยวค่อย
สวยอะ
ดูนะอ่ะแล้วของยายล่ะ
ถ่ายคลิป
สวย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 
แล้วของ
สีสวยเนาะ
ก็มีอันนี้มั้งก็มี
โอ้นี่พอเราจิ้มปุ๊บมันจะเป็น
มีสัญญา
อีกเฉดหนึ่ง
กันมั้ง
เนี่ยตอนที่เราจิ้มมันจะเป็นอีกเฉดหนึ่ง
แต่มันเหมือนในลุงไปนั่งในไอ้ที่แผ่นอะไรนะเขาเรียกนะ โปสเตอร์อะไรพวกเนี้ยเนาะ
เฮ็ดยังกันเนี่ย
โปสเตอร์เหรอ
ไม่ดูวิวไม่ได้ถ่ายคลิปเด้
เขาอวดกล้อง
อวดกล้องเฉยๆว่ามันสวยนี่ไหมพี่
รุ่นเดียวกัน
สีขาว
มันรุ่นเดียวกันโทรศัพท์รุ่นเดียวกัน
ค่อยสวยกว่าของพวกเจ้าอีก
ว้ายมันก็แม่แล้วก็ของ40,000เขาพันหมื่นเดียวเนาะ
อัน9,000นะแม่ลุงแรกอยู่บอกอันผู้หนึ่ง40,000อันหนึ่ง9,000แม่
นี่ราคา5,000
อ่ะยายไปแลกสิ9,000แลก5,000
ยายแรก
5,000รุ่นนี้น่ะ
ยายแรก
ซองคือเขาซองกัน
โอ้ยไข่
โอ้ของลุงพันธุ์ก็สวย
มาส่องดูหน่อยดูกล้องตัวละ5,000เนี่ยของค่อยเนี่ย5,000ของค่อยก็ได้
อ้าวช่วงเวลานี้เวลาอวดกล้องกันนะพี่น้องนะว่าของใครจะสวยนะ
ซื้อ5,000จริง
โอ้สุดยอดเลยคุณลุง
ของยาย
นี่เปะเอา13,000มาลุง
นี่5,000นี่
สีสวยมากทุกคนดูดูลุงหล่อมากเท่เท่เท่
5,000นะข้างหลัง
อ่ะจิ้มภาพนิ่ง
ไม่บอก
แล้ว
ใช่ไหมอันนี้13,000คุณลุง
โอ้โหนั่นแหละอย่างเท่เลย
ยังไม่ดีเลยลุงไม่ดีเลย แต่ว่า5,000ของคุณลุงค่าข้างหน้าข้างหลังเหรอ
บ่แม่นละสดเห็ดเบื่อเขาไปดอกหนึงบ่อยแล้วเป็นแบบนี้นะ
ถอยหน่อย
สภาพเป็นแบบนี้อะค่ะ
เออ
โอ้ยออกทั้งเก่าอะครับ
โต๊ดคักคัก
เจ้ากำลังจะสังหาร
ออกทั้งเก่าอะครับ
วางโยนวาง
โอ้ยออกครับออกเก่าอะครับอ่านมันจะย่อยออกเก่าอะครับ
เลงอะไรนะคะถ้า
โอ้โห
ถ้าอะไรนะคะ
แล้วแล้วปล่อยปล่อย
ถ้าจับกบเหรอ
สำหรับ
ของเจ้าได้งาม
กดไลค์กดแชร์สมัคร
งามบ่
สุดยอด
ไปคิดเอาเอง
ยินดีต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
พี่มานามาแจ้งข่าวดีเร็วๆน้องเอ้ยพี่มานามาแจ้งข่าวดีข่าวดีข่าวดีใครไม่ฟังไม่รู้นะพี่น้องนะเอาลุงเอาบ้าง
เอาละเอาอะไรกัน
ใครเป็นไพ่
สองคน
สู้กันกับพี่ไทยบ้านนอกนะพี่น้องนะ
เป็นการประชันกันเสียแล้ว
ยานี่เป็นไงเรา นี่เห็นนอนเม็ดสิว
โอ้ยอย่าบอก
เห็นหมดเม็ดสิวของเจ้าได้เห็นไหมลุงพันธุ์
นี่เห็นเม็ดสิวไหมเนี่ยนี่มาดูนี่
สิวนุ่มสิวนุ่ม
เดี๋ยวนะ10 เท่า
ตอนนี้เขาอวดกล้อง
ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันคือเม็ดสิวหรือเม็ดเหงื่อวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแววตาน่ากลัวมากเลยครับดูดิ
เหมือนเขาจะเป่ายางเลย
อันนี้ก็นี่
โอ้โหตาหรืออะไรวะเนี่ย ไปโกรธใครมา
ลุงพันธุ์กับลุงพลเมาแกงเห็ด
เห็ดเบื่อ
ไม่ใช่ ใส่
ยัง
ปลาหมึกไง
ยังอีกยัง
กินแล้วมีอาการแบบนี้เหรอ
ยังไม่รู้ตัวอีกยัง
นายพันกับนายพลนี่เป็นอะไร
เป็นเหตุ
เห็นแล้ว
ครับ
โอ้คุณลุง
ชัดเจน
จะบอกใครเชียวพี่น้องเอ้ยเขาอยู่ใกล้ปะนี่เขาจึงรู้จักว่าคุณลุงนี่อุ้ยหล่อดีพี่น้องเอ้ย
นี่ปากหวาน
เขารู้กันไปทั่วโลกแล้วเจ้าเพิ่งรู้หรือ
ลุงพันธุ์เพิ่งรู้
มึงตื่นมึงตื่น
นี่เขารู้กันทั่วโลกแล้วเจ้าเพิ่งรู้บ่
คลิปนี้จะชื่อหัวข้ออะไรดี
ตาต่อตาฟันต่อ
เออจองแล้วนะ
อย่าทำให้ท้องนะนายพันนายพลนะ
แล้ว
ใครค่อยนี้
อ้าว
นี่
อยากได้เบื้องหลังบ่
10 เท่าเป็นนี่เห็นตั้งเม็ดสิวเลยไหมเนี่ยนี่
อ้าวลุงพันธุ์อยากได้คลิปเบื้องหลัง
ถ่าย
ให้เขาหน่อยนะครับแม่มาต่อย
นี่ตาลุงพันธุ์นะครับนั่นเม็ดเหงื่อนะครับนั่นนะ
เบื้องหลังนะฮะเบื้องหลังการถ่ายคลิปนะครับเอา
มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยขมิบแล้วครับโอ้
ขมิบอะไร
ขนเป็นสองสีแล้วครับคิ้วเป็นสองสีแล้วนะครับ
ขมิบอะไร
มีสามสีนี่เนี่ย
สามสีบ่คุณลุง
เออดำขาวแดง
เออ แดงสำนักคิ้วขาวครับ
โอ้ยเม็ดเหงื่อเม็ดนี้ใกล้จะหยดแล้ว
โอ้ยตาเรือโตนขนาดเลยเนาะ
ผม
เดี๋ยวเราดูคุณลุงก่อนพี่น้อง
อันนี้หัวล้านแง่นะครับ
อ๋อตัวจะบอกใครเซียวพี่น้อง
อันนี้ใบหูหรืออะไรเนี่ย
อื้อคืออยู่พี่น้องเอ้ยวันน่ะ
ใบหูนี่หว่า
เขาจ้องตากันพี่น้องเอ้ยดูของ
ใบหูหรือนี่
ระวังท้อง
ระวังท้องนะสองคน
ขาอะไรติดนี่
ตาก็รู้ใจ
มองข้างในรักนะจุ๊บจุ๊บ
แน่ยังอีกยังไม่รู้ตัวยังอีกพอเหอะอายเขา
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนนาทีขึ้นละ
พอถืออายเขาค่อยว่านะ
ว้าตัวพี่น้อง เราก็เพิ่งเห็นเป็นชัดๆเลยพี่น้อง
ไปครับกันบ่
ปกติเราก็นอนด้วยกันอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง
ไม่อยากจะเชื่อ
ว้าย
ขยับเข้าไปอีกได้ไหมหัวโซนกันได้ไหม
ก็ไม่ยอม FC
เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องถ้าเกินนี้สงสัยเสียแล้ว
สงสัยซะแล้วนะอย่าให้ท้องนะจ้องตากันแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นไม่อยากจะเชื่อ
อยากจะเชื่อครับ FC ทุกท่าน
นายพันกับนายพล
ค่อยจะผายลมแล้วเด้อ
เอากล้องไม่หอม ลุงจะผายลมแล้วรอรับ
อย่าตดมานะลุงอย่าปล่อยนะลุงอย่าตดนะห้ามตด
ใกล้แล้ว
มันใกล้แล้ว
อย่า
มันรออยู่ปากอ่าวแล้ว
อย่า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 
มันได้องศา มันได้ไง องศานี่มันเปิดกว้างแล้วไง
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ตัวยังอีก
พี่น้องเอ้ย
เสียงมาจากไหนครับ เสียงมาจากไหนครับ
หลังจากกินเห็ดไปนะ อาการแต่ละคนก็เริ่มเพี้ยนๆนะ
ซูมเข้าไปนะครับ เห็นตั้งเม็ด
มีอาการแปลกๆนะ
ยังไม่รู้ตัวอีก
ว่าน่าจะเป็นเห็ด เห็ด
ยังไม่รู้ตัวอีก
เป็นแบบเนี้ยนะ
เห็ดเมา
ไม่เขาแกงเห็ดละโงกอะใส่ตะไคร้
อืม
ใส่ปลาหมึกไง
ยังไม่รู้ตัว
ก็เลยเมาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาส่งไปยังไม่รู้ตัว
เห็ดละโงกเป็นเห็ด
โอ้โห
สังเกตได้
คนอื่นเขาอีลุงตุงนางหลับเลยนะ หลง
เราเอานี่กลับก่อนเลยเดี๋ยวมันจะแตก
เอา
เต็มจอเลยเอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าพี่น้อง
เอามารอบนี้
อ้าวเปลี่ยนท่าแล้ว
กินอิ่มหลายพี่น้องเอ้ย
แสดงว่ามันเต็งเอาไว้นานแล้วมันไม่ค่อยจะดีใช่ไหม
โอ้ย
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าไงนะครับ
เมาเห็ด
สวัสดีครับ
ลุงพลเมาเห็ด อู้หน้ามืดอู้หน้ามืดเฒ่าแล้ว
พี่น้องเอ้ยนอนเมียบลงไปกินข้าวอิ่มพี่น้องเอ้ยโอ้
ไม่อยากลุกแล้ว
ออกเต้
ไม่อยากจะซื้อเลยนั่นเลย
ตอนนี้นะ
แทบไม่อยากจะเชื่อ FC
ขนาดไม่เชื่อนะนี่ ดูสิคะ
เอาลุงพันธุ์ถึงกับ
ปัญหาของการทำ YouTube ก็คือถ่ายเสร็จ
ลุกไม่ ได้
เอ๊ะจะตั้งชื่อหัวข้ออะไรดีนะครับ
มาเอาลูกแม่เรียก
อย่าลืมสั่งซื้อ TP Coffee นะฮะ 0927947526 ขอบพระคุณสำหรับการรับชมเสือพาไปนะครับ
เดี๋ยวจะดึงไปพูดดึงไปพี่ตัว